Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนของคนที่โสดมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์จะขอดูไพ่ให้กับคนโสดชาวราศีพฤษภก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีพฤษภใบแรก The Magician ไพ่เดท สีถ้วย The Star และก็ต่อมาด้วย The Hangman นั่นเองนะคะในช่วงคนโสดของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะใบแรกคือคุณนั้นเป็นคนที่มี สติปัญญาแล้วก็เป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็คือความสามารถพิเศษของชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะในช่วงนี้โดยเฉพาะคนโสดนะคะ และนะคะคุณนะคะเวลาพูดคุณจะมีเสน่ห์มีคารมคมคายที่เขาพูดว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนั่นแหละนะคะจะพูดจันลงใจคนได้ง่ายแล้วก็คนผู้คนที่ได้ฟังคุณพูดคุยนั้นจะหลงเสน่ห์ในคารมของคุณมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกด้วยซ้ำไปนะคะถ้าคนโสดในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะคะ และคุณนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรลางสังหรณ์เนี่ยแม่นยำมากๆโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะ จึงทำให้คุณยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าลางสังหรณ์บอกคุณว่าเอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เข้ามาจีบคุณน่าท่าทางน่าจะไม่จริงใจน่าจะเป็นผู้ชายที่ มีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ลางสังหรณ์คุณถูกซะด้วยนะจึงทำให้คุณยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นการอ่านขาด อ่านแบบลางสังหรณ์ sixth sense โอ้โหแม่นยำ บางทีแม่นยำยำจนเกินไปจนแบบว่าตัวเองต้องโสดอยู่ก็มีนะคะโอเคต่อมาก็คือไพ่เดทเป็นการจบจากสิ่งเก่าเพื่อไปเริ่มกับสิ่งใหม่ คนโสดหลายคนนะคะเวลาที่คุณมีความรักในความรักในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเวลาคุณรักใครคุณก็จะทุ่มเทให้กับคนนั้นนะคะรักแรงแล้วก็เกลียดแรงด้วยนะคะแล้วก็เป็นรักที่แบบ มันเป็นการแบบ ดวงที่จะต้องสูญเสียคนรักไปแล้วก็ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นยังคงโสดอยู่และบางคนนะพยายามที่จะ move on จากจุดจุดนี้นะคะออกจากโหมดของการเป็นคนโสดอยู่ก็มีนะคะแต่ภายในใจลึกๆนั้นมันมีรักฝังใจบางทีแค้นภายในใจนะคะกับแฟนเก่าหรือคนรักเก่าอยู่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะอ่าโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่ถ้วย คนโสดชาวราศีพฤษภอาจารย์ก็มองเห็นว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองหรือเป็นคนที่สร้างกำแพงให้กับตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาจีบคุณแล้วคุณรู้สึกว่าสเปคเขาไม่ตรงตามที่คุณตั้งเอาไว้อะนะคะคุณอยากจะได้ผิวขาวนะคะหล่อตี๋หรือว่าอะไรเงี้ยแต่คนที่เข้ามาจีบคุณอ๋อมันตรงตรงกันข้ามหรือว่าคนละเรื่องกันเลยอะไรเงี้ยคุณจะไม่ค่อยเปิดใจรับสักเท่าไหร่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมีสเปคที่จะสูงอยู่พอสมควรของชาวราศีพฤษภนั่นเองแล้วก็ เกิดอาการแบบไม่กระตือรือร้นที่จะมีความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่เฉยๆของฉันไปอย่างนี้ถ้าคนที่เข้ามาไม่ตรงตามสเปคฉันฉันก็รอได้อะไรประมาณนี้นะคะนะอารมณ์ความรู้สึกก็จะเป็นประมาณนี้บางทีก็เซ็งๆหงอยๆไม่อยากมีความรักไปเลยอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเคยผิดหวังกับความรักแล้วก็มีประสบการณ์ร้ายๆนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ The Star นะคะสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีพฤษภที่อาจจะเคยคบกับชาวราศีกุมมาก่อนหรือเปล่าหรือกำลังจะได้คบกับชาวราศีกุมก็ได้เช่นเดียวกันนะในกรณีนี้นั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าคุณจะใช้สติปัญญานะคะในการที่จะรักใครสักคนหนึ่งคือรักด้วยสมองอ่ะไม่ใช่รักด้วยหัวใจอารมณ์ความรู้สึกเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้วอันนี้คืออารมณ์ของชาวราศีพฤษภคนโสดจะเป็นแบบนี้นะคะเวลาที่มีใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะมันทำไมต้องชอบมาแบบว่าสองคนพร้อมกันนะทำให้บางทีคุณคิดว่าเอมันต้องใช้เวลาในการดูแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะคะจึงแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับในเรื่องความรักแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นอยู่พอสมควรนั่นเองนะคะ และคุณเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเป็นคนที่มีน้ำใสใจจริงด้วยนะคะเวลาที่มีความรักก็อยากจะให้คนรักหรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่ใจเย็นกับคุณนะคะถึงจะเข้ากับชาวราศีพฤษภได้ในช่วง เดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hangman เนาะ คนโสดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะสบายๆกับคน กับอาการที่แบบว่าโสดก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นะคะฉันมีหน้าที่การงานฉันมีเงินฉันมี สิ่งที่เพียบพร้อมฉันมีเพื่อนฉันมีครอบครัวอะไรประมาณนี้ฉันจึงไม่อยากที่จะไปขวนขวายอะไรมากมายอันนี้คืออารมณ์ความรู้สึกของคนที่โสด นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าฉันมีความรักหรือใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิตของฉันขอให้เขาคนนั้นเป็นคนที่ เห็นฉันเป็นคนที่สำคัญแล้วก็เสียสละความสุขของเขานะคะในบางทีด้วยนะเพราะว่าการที่คนสองคนจะมาคบกันนะมันคือการที่ อาจจะเสียสละเวลานะคะที่บางทีอาจจะยุ่งยุ่งหรืออะไรก็ตามอาจจะสละเวลามาให้กับคุณบ้างอะไรประมาณนี้เห็นความสำคัญซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะคะแค่นี้ชาวราศีพฤษภก็พร้อมที่จะเปิดใจแล้วนะ โอเค คนโสดผ่านไปต่อมาก็จะเป็นคนที่มีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วไพ่ใบแรกได้ไพ่เจ็ดดาบ Temperance Queen of Pentacles ห้าถ้วยและก็ต่อมาด้วย King of Swords นั่นเองนะคะอ๋อไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะ เจ็ดดาบของคนที่มีแฟนแล้วในช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะคะก็บอกให้รู้ว่าการที่คุณจะทำอะไรก็ตามคุณมักที่จะอยู่ภายภายใต้สายตาผู้คนเยอะแยะมากมายในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีผลงานโดดเด่นคุณอาจจะ Lucky in Love แล้วก็ Lucky in Game ด้วยในช่วงนี้นะคะจึงมีคนคอยอิจฉาริษยาหรือมีคนจ้องจะขโมยผลงานของคุณด้วยก็ได้หรืออาจจะมีคนจ้องที่จะขโมยแฟนของคุณด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์รู้สึกว่าเออคุณได้แฟนแบบ อาจจะมีหน้าที่การงานดีทำงานเก่งเป็นคนเก่งเป็นคนสวยเป็นคนหล่อหรือเปล่านะคะจึงมีผู้คนนั้นรู้สึกว่าชื่นชอบชื่นชมหลงไหลได้ปลื้มในช่วงนี้ก็ดูแลแฟนหรือคนรักของคุณด้วยก็แล้วกันนะคะอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้นะคะบางทีแฟนเราเขาอาจจะไม่ได้เล่นด้วยแต่คนนั้นก็เข้าหาอะไรประมาณนี้จนทำให้เรานั้นมีเรื่องเข้าใจผิดกับแฟนของเราได้อันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่จะต้องเข้าใจด้วยนั่นเองนะคะ นะ แล้วก็ระหว่างการคบหาดูใจกับใครก็ตามที่ต่อหน้านั้นเป็นคนดีดูแลเอาอกเอาใจคุณดีแต่ลับหลังแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลก็ได้รวมไปถึงชาวราศีพฤษภที่มีแฟนอยู่ในช่วงนี้นะคะก็ดูพฤติกรรมแฟนของคุณให้ดีๆนะคะว่าต่อหน้าเขาเป็นคนที่ดีดูแล take care คุณดีลับๆหลังเขาเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะคะแล้วก็โกหกปิ้นป้อนคุณหรือเปล่าลับหลังคุณไปอะไรประมาณนี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงว่าเขาแอบมีคนคุยอยู่ หรือมีหลายคนในคอลเลกชันของเขานั่นเองนะคะ โอเค ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะ ต่อมาก็คือไพ่ Temperance ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะ มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับแฟนคนปัจจุบันที่เป็นชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ จึงเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าการที่ อยู่ภายใต้ความกดดัน นะคะ มันมีเรื่องให้กดดันนะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะมีเรื่องให้ตัดสินใจด้วย อาจจะเป็นฝ่ายชาวราศีพฤษภเอง หรือคนรักของชาวราศีพฤษภเองก็ได้ที่ มีความสับสนนะคะ กังวลใจ นะคะ เหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีการคุยหรือว่าคบกับอีกคนนึงเอาไว้นะคะ แล้วก็พอมาถึง ช่วงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วว่าจะคบใครหรือว่าจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะเลือกใครสักคนหนึ่งจริงๆนี่แหละอะไรประมาณนี้จึงเป็นการชั่งใจอยู่นะคะกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกหรือเปล่าอันนี้ก็มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะและมีชาวราศีพฤษภนั้นจะมีการได้แบบเดินทางนะคะในช่วงนี้เดินทางบ่อยหรือมีการย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาก็คือ Queen of Pentacles ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะอาจารย์ก็เห็นว่าคุณนั้นเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่บริหารการเงินได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการลงทุนการเก็งกำไรต่างๆนานานะ คุณเป็นนักลงทุนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินมากๆนะคะจัดการเงินเก่งแล้วก็คุณเป็นเขาเรียกสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าซื้อขายที่ดินหรืออะไรประมาณนี้นะหรือเป็นการซื้อขายหุ้นหรือเป็นการซื้อทองมาเก็งกำไรอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะ ได้กำไรงอกเงยได้เงินเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะรวมไปถึงในเรื่องความรักคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่รสนิยมสูงหน่อยนะในช่วงนี้นะคะและคุณก็จะมองว่าใครก็ตามนะคะที่จะมาเป็นแฟนคุณหรือแฟนคนปัจจุบันนี้แหละชาวราศีพฤษภคบอยู่ เขาจะต้องสามารถดูแลคุณได้เขาจะต้องสามารถ support คุณได้ไม่ว่าจะในเรื่องของความรักหรือว่าการเงินนั่นเองนะคุณไม่ได้มองแค่เรื่องความรักอย่างเดียวเพราะคุณคิดว่าความรักนั้นมันกินไม่ได้นั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คนที่มีแฟนแล้วนั้นก็จะประมาณว่า เหมือนแฟนนั้นจะช่วยบริหารการเงินหรือเปล่านะคะ ไม่ให้คุณฟุ่มเฟือยช่วยจัดการการเงินของคุณ ช่วยดูว่าอะไรเหมาะที่จะลงทุนอะไรเหมาะที่จะซื้อหรืออะไรประมาณนี้เลยนะนะคะ ค่อนข้างที่จะมีแฟนที่คอยจัดเจนจัดแจงชีวิตการเงินของคุณอยู่พอสมควรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นไพ่ห้าถ้วย ในเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์ก็มองเห็นว่าคนที่มีแฟนแล้วนั้นนะคะ เหมือนเป็นไพ่เตือนดีกว่านะ อันนี้เป็นเตือนค่อนข้างที่จะ เออเซนซิทีฟนะเรื่องนี้นะคะ แต่อาจารย์ก็ต้องพูดนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่มันปรากฏขึ้นแล้วนั่นเองนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ไม่เห็นคุณค่าของคนรัก จะเห็นคุณค่าของคนรักก็ต่อเมื่อกำลังจะเสียเข้าไป หรือสูญเสียเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าให้เกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเลย มันน่าเศร้าใจจริงๆนะคะ แล้วนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภหรือคนรักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่จะมานั่งเสียใจว่า เอ๊ะ ฉันไม่น่าทำอย่างนั้นกับเขาเลย ฉันไม่น่าปล่อยปละละเลย ฉันน่าจะเห็นคุณค่าเขามากกว่านี้นะคะ ในวันที่ไม่มีเขาแล้วฉันรู้สึกแบบ เออ มันโลกนี้มันดู อืม มันดูกว้างขึ้นกว่าเดิม มันดู เออ มันยากขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อมาก็คือ King of Swords นะไพ่ใบนี้สำหรับคนที่มีแฟนแล้วชาวราศีพฤษภก็บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้ชายนะ คุณก็จะประมาณว่าเป็นคนที่ตรงตรง พูดตรง คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเลย แล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ซีเรียสกับความสัมพันธ์อยู่พอสมควรนะคะ บางทีคุณซีเรียสมากเกินไปอะจนบางทีคนรักนะ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะอึดอัดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาดูจริงจังบางทีเขาพูดตรงจนเกินไปจนแทงใจดำหรือว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ถ้าลดได้ก็ควรลด นะคะ การซีเรียสกับความสัมพันธ์หรือซีเรียสกับชีวิตมากจนเกินไป อันนี้ของผู้ชายชาวราศีพฤษภนะ มาดูที่ผู้หญิงชาวราศีพฤษภกัน นะ คนที่มีแฟนแล้วก็จะประมาณว่าได้แฟนนะคะที่เป็นผู้ชายที่จริงจังกับการทำงานซีเรียสกับการทำงานซีเรียสกับชีวิตนะซีเรียสกับความรักด้วยนั่นเองนะ คือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมหรือเป็นคนที่อาจจะบ้าอำนาจหน่อยๆนะคะ อยากจะควบคุมคุณไปด้วยอะไรประมาณนี้ คุณจึงรู้สึกแบบเอออึดอัดจังเลยอะคบกับคนคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็จะรู้สึกแบบนี้หน่อยนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่คนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ใบแรกนะ สองดาบ หกเหรียญ เด็กถือไม้ หกดาบ และก็ต่อมาด้วยราชินีถือเหรียญนะคะ โอเค ใบแรกนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วชาวราศีพฤษภนั้น ใบนี้อาจารย์คิดว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น แต่มันก็ปรากฏขึ้นแล้วนะ นั่นหมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้น มีคนคุยนะคะ หรือคบกับคนสองคน หรือว่ามีโลกสองใบนะคะ ในช่วงระยะเวลาในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็เลือกไม่ได้ซะด้วยสินะคะ ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะแต่งงานไปแล้ว แล้วก็แอบไปเผลอคบกับอีกคนนึงอีกอะไรเงี้ย จึงกลายเป็นโลกสองใบเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ความรักแบบมันเลือกไม่ได้นะคะ จะทิ้งคนที่แบบแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ จะทิ้งกับอีกคนนึงที่เพิ่งคบกันอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้อีกนะคะ มันอยู่ตรงจุดจุดกึ่งกลางที่ไม่สามารถที่จะเลือกได้ จึงอยากจะคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันนั่นเอง เกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่หกเหรียญสำหรับไพ่ใบนี้เองอาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ใครก็ตามที่แต่งงานเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว ถ้าเกิดว่ามีญาติพี่น้องครอบครัวหรือเพื่อนจะมาขอหยิบยืมเงินหรือเข้ามาหาคุณเพื่อหวังแค่ผลประโยชน์เนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนพวกนี้จะเข้ามาหวังตักตวงผลประโยชน์บางอย่างจากคุณอาจจะเห็นว่าคุณฐานะดี อาจจะเห็นว่าคุณมีหน้าที่การงานดีสามารถช่วยเหลือเขานั่นนี่ได้อะไรประมาณนี้ เขาจึงอยากเข้าหาคุณนั่นเอง จนทำให้ชีวิตรักแล้วก็ครอบครัวของคุณนั้น อาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่รักสามีภรรยากันเกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่าคุณได้เอาเงินบางส่วนนั้นไปให้เขายืมบ้างแหละ ไปให้เขากู้บ้างแหละ ไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เพื่อนครอบครัวบ้างแหละ จนทำให้สามีหรือภรรยานั้นเกิดความไม่เข้าใจทำไมคุณต้องช่วยเยอะขนาดนั้นอะไรแบบนี้ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองนะต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ Page of Wands ไพ่ใบนี้นะก็บอกให้รู้ว่าใครก็ตามนะคะที่แต่งงานแล้วและคนนั้นอายุน้อยกว่ากันในความสัมพันธ์รักครั้งนี้ จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองค่อนข้างสูงนะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบในตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยหรือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วย จึงเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกัน และก็มีประสบการณ์มากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันด้วยนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็เป็นไพ่ที่แบบ เออคุณโชคดีนะที่ได้สามีหรือว่าภรรยาคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าเขามีความรับผิดชอบ เพราะเขาเขามีประสบการณ์มาเยอะนะกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขานะรู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไง นะคะและสำหรับคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ ลูกของคุณนั้นเป็นคนที่ฝักใฝ่ในการเรียน เป็นคนที่เรียนรู้ได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่เรียนเก่ง และเขามีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจนว่าเขาอยากจะเป็นอะไรในอนาคตด้วยนะ อันนี้คือเป้าหมายที่ชัดเจนของเขา ขอแค่คุณนั้นส่งเสริมในการเรียนนะคะ ให้เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาก็แค่นั้นเองนะต่อมาก็จะเป็นไพ่หกดาบ คนที่แต่งงานแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์ก็มองเห็นว่ามีการพัดพรากจากถิ่นที่อยู่บ้านเกิดเมืองนอนนะคะบางคนอาจจะมีการย้ายถิ่นฐานไปตามสามีหรือภรรยา ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดบ้างแหละ หรือย้ายไกลไปจนถึงต่างประเทศก็มีเช่นเดียวกัน ไปทำมาหากินไปสร้างครอบครัวใหม่เป็นของตัวเองหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้นบางทีอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาบ้างในการเดินทางนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของการเดินทาง หรือว่าการไปย้ายไปอยู่ที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยอยู่นั่นเองขอให้คุณใช้ความอดทนด้วยนะคะในช่วงระยะเวลาแรกนะคะ ถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้คุณก็จะดู เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปรับตัวได้เก่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็เหมือนเป็นคนที่ลงเรือลำเดียวกันแล้วเราต้องสู้เราต้องร่วมกันฟันฝ่าไปด้วยกันนั่นเองนะคะ โอเค คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ใบสุดท้าย โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภเลยนะ คุณเป็นคนที่ หัวนักการลงทุน และก็เป็นคนที่รู้ว่าต้องจัดแจงการเงินยังไง ควรใช้เงินยังไงให้มันคุ้มค่าให้มากที่สุดด้วย คุณอาจจะชอบในเรื่องการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายที่ดิน หรือว่าซื้อทอง ซื้อหุ้น ซื้ออะไรไว้เก็งกำไรที่มันจะได้มีผลตอบแทนกับคุณในอนาคตด้วย มองไกลไปถึงอนาคต คือมีแผนในการ ใช้ชีวิตในอนาคตด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อวางแผนเพื่อครอบครัว วางแผนเพื่อลูกหรืออะไรประมาณนี้ ถ้า นะอาจารย์คิดว่านะมีผู้หญิงชาวราศีพฤษภหลายคนเลยที่สามีให้ความไว้วางใจคุณในการจัดแจงเงิน หรือเป็นคนที่ถือกระเป๋าเงินนะคะ ดูแล เรียกความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลในเรื่องของการเงินอะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ผู้ชายชาวราศีพฤษภนะที่แต่งงานแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์ก็มองเห็นว่าคุณนะคะจะให้ความไว้วางใจกับภรรยา ให้เขาเป็นคนที่จัดแจงเงินหรือว่าเก็บเงินให้กับคุณ หรือว่าเอาเงินนั้นไปลงทุนให้มันงอกเงยเพิ่มมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะอะไรประมาณนี้โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ